สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ivy Romance Angel กันนะคะ วันนี้ Ivy จะมาดูดวงนะคะ Random พลังงานความรักของคุณและคนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้นะคะ ว่าช่วงนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับใครที่ Random มาเจอคลิปนี้เนาะคลิปนี้นะคะเป็น timeless นะคะดูได้นะคะ ดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ พลังงานอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดอย่านำมาคิดและมาใส่ใจเนอะโอเค มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ และคนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้นะคะ ว่าเป็นเช่นไรค่ะ ตอนนี้นะคะไอวี่มองเห็นการรอคอยนะคะ ตัวคุณเองนะคะ เฝ้ารอคอยฝ่ายตรงข้ามของคุณนะคะ หรือว่าคนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนรักของคุณก็ได้นะคะ ที่คุณนึกถึงเขานะคะ หรือไม่ก็ อืม คนที่คุณนึกถึงอ่ะไอวี่ก็ไม่รู้ว่านึกถึงใคร อาจจะเป็นเพื่อนพี่น้องหรืออะไรเงี้ยได้หมดนะคะ ตอนนี้นะคะ เหมือนกับว่าคุณรอคอยนะคะ รอคอยที่จะได้เจอกันนะคะ คิดถึงเฝ้าคิดถึงอยู่บางคนอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาตินะคะ กันนะคะ บางครั้งนะคะ ตัวคุณเองนะคะ รู้สึกเหมือนเหนื่อยล้านะคะ อยากจะพักผ่อนนะคะ อยากจะชมนกชมไม้ อยากจะมีสัตว์เลี้ยงนะคะ อยากจะไปทำสวนบ้างอะไรเงี้ย อยากจะจิบกาแฟข้างสวน ดื่มโกโก้ร้อนๆนะคะ ถึงอากาศจะร้อนยังไงคุณก็อยากจะดื่มของร้อนน่ะ อืม เหมือนกับคุณอาจจะดื่มน้ำขิงนะคะ เพื่อบรรเทาการเจ็บคอก็ได้นะคะ บางครั้งตัวคุณเองบอกว่า ฉันเบื่อ ฉัน ฉันต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองในบางอย่าง บางคนผมยาวอยากจะตัดผมสั้นนะคะ หรือไม่บางคนก็แบบอยากเปลี่ยนทรงผมไปเลยอย่างเงี้ย แต่ทีนี้ว่า เออ ก็ตอนนี้เนาะก็แบบ เอ๊ะ จะเปลี่ยนดีไม่เปลี่ยนดีนะคะ บางคนอยากจะเปลี่ยนตัวเองคือแบบ เออ อ้วนนะ แบบหุ่นไม่ดีเนาะ ก็คือแบบอยากจะผอมๆ อยากจะแบบรักษาสุขภาพอะไรประมาณเนี้ย ตัวคุณเองและเพื่อนๆนะคะ จะมีความที่แบบเฮลเฮลอะ แบบอยากจะสู้รบตบมือกับบางสิ่งบางอย่าง หรือไม่ก็สถานการณ์ด้านการเมืองการปกครองอะไรแบบเนี้ย คุณอยากจะแบบออกไปแบบ เออ ชูไม้ชูมือ ซิกแนวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แต่ช่วงนี้ดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองอะ ยังไปไหนไม่ได้นะคะยังอยู่แต่ในบ้านอยู่แต่ในห้องนะคะแล้วก็ยังแบบ ทำกับข้าวเก่งบางคนทำกับข้าวนะคะบางคนก็ปลูกต้นไม้นะคะบางคนก็ ใช้ชีวิตแบบ อยู่คนเดียว นั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะ โอเคเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะก็จะเป็นสามสิบเจ็ด สี่สิบสอง เลขเจ็ดนะคะยี่สิบแปดแล้วก็ยี่สิบสี่ค่ะ ถ้าพลังงานคุณและไอวี่ตรงกันนะคะเราไปต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาจะถามไพ่กันนะคะว่า ช่วงนี้นะคะพลังงานช่วงนี้สำหรับคุณที่เข้ามาดูใน Random นี้เนาะว่าตัวคุณเองและคนที่คุณรักคนที่คุณคิดถึงอยู่ในเวลานี้นะคะเป็นเช่นไรนะคะ คือพลังงานตรงนี้นะคะเป็นความรักนะคะความสัมพันธ์ดูได้หมดนะคะไม่ว่าจะคุณจะนึกถึงพ่อแม่พี่น้องหรือว่าจะนึกถึงแฟนคุณก็ได้นะคะเดี๋ยวไพ่จะออกมาบอกนะคะ เพราะเราไม่ได้เจาะจงนะ คือคือคนที่คุณนึกถึงแหละ ตอนนี้นะคะฝ่ายตรงข้ามของคุณหรือว่าคนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้เนาะเขากำลังก้มหน้านะคะก้มหน้านะคะเหมือนเขาเหนื่อยนะคะ เขาเคยคิดว่าที่จะเฉลิมฉลองแบบ ปาร์ตี้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เขาทำไม่ได้เนาะเห็นเขาก้มหน้าแล้วก็แบบดูเครียดๆนะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เขาเคยออกไปเป็นคนนักดื่มนะเป็นคนนักดื่มและเคยที่แบบว่าจะไปชอบคนคนหนึ่งอะไรเงี้ย แต่นะตอนนี้ไพ่มันกลับไพ่กลับหัวแล้วก็คือว่าเขาไม่ได้ไปนั้นแล้ว แล้วก็ไม่ได้ดื่มแล้วพฤติกรรมเขาเนี่ยได้เปลี่ยนไปนะคะตอนนี้นะคนที่คุณนึกถึงเนาะ มีความรู้สึกว่าเขาต้องการที่จะ ตัดจบอะไรบางอย่างแล้วก็อยากที่จะ ชัดเจน ในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ มีการเฝ้ารอคอยกันคือมีการแอบมองกันเนาะ ฝ่ายผู้ชายอ่ะ ชอบใส่หน้ากากนะคะแล้วก็ปิดบังตัวเองบางอย่างแล้วก็แอบมองฝ่ายผู้หญิงนะคะซึ่งฝ่ายผู้หญิงเนี่ย ตอนนี้เหมือนกับฝ่ายผู้หญิงนะเขาจะแบบ เฉยๆเนาะ ไม่ได้จะสนใจไม่ได้มองอะไรคุณผู้ชายเนาะ ก็คือเขาก็อยู่ของเขาไปแบบปกติอะเหมือนคุณผู้หญิงเขาก็อยู่ในเมืองของเขาก็ทำงานไปตามปกติแต่ว่า มีมีความคิดว่าฝ่ายผู้ชายนะคะก็คือเฝ้ามองนะคะฝ่ายผู้หญิงอยู่ ก่อนหน้านี้นะคะ คุณผู้ชายนะคะ เคยมีแบบ ผู้หญิงสองคนเข้ามาให้เลือกนะคะ และตอนนี้เขาก็ไม่ได้มี ไม่ได้มีผู้หญิงเหล่านั้นเข้ามาแล้วนะคะ เพราะว่าไพ่นี้ค่ะ กลับหัวแล้วนะคะ เขาเคยเจ้าชู้นะ คนคนนี้นะคะ ไม่รู้ว่าไพ่ชุดนี้จะออก พูดถึงความรักหรือว่า พูดถึงความสัมพันธ์เป็นเพื่อนหรืออะไร ฝ่ายคุณผู้ชายนะคะ เขาอยากที่จะเข้ามาหาคุณผู้หญิงนะคะ คุณอาจจะได้เจอกันนะคะ ภายในเจ็ดเดือนนี้นะคะ คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ จะมีการแบบ เอ่อ ได้พูดคุยนะคะ และสานสัมพันธ์กันนะคะ ภายในเจ็ดเดือนนี้นะคะ คุณผู้ชายนะคะ เขาจะรีบเข้ามาเลยนะคะ เข้ามาหาแล้วก็เข้ามา เข้ามาฟันธงอะว่า เอ้ย ฉันชอบเธอนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ ฉันชอบเธอจริงๆนะ ฉันไม่ได้อะไรแล้วนะคะ แล้วคุณผู้หญิงก็เหมือนกัน คุณผู้หญิงเนี่ย คือก่อนหน้านี้เขามีตัวเลือกเยอะนะคะ มีตัวเลือกแบบว่า มี มีตัวเลือกประมาณว่า เฮ้ย แบบ ฉันก็อยู่เฉยๆอะ คุณผู้หญิงบอกว่าฉันก็อยู่เฉยๆ แต่ทีเนี้ย ดันมีคนมาแอบชอบฉันน่ะ สามสี่ คน บางทีก็ สองสาม คนน่ะ เออ แต่ฉันก็บริหารเสน่ห์ไปงั้นแหละ แต่ฉันก็ไม่ได้ชอบนะ ฉันก็เฉยๆอะ เขาจะเข้ามาคุย เขาจะมาอะไรก็เรื่องของเขา แต่เขา ฉันก็เฉยๆนะคะ เพราะว่าไพ่กลับหัวน่ะ คือว่าคุณผู้หญิงเขาก็ไม่ได้สนใจ ผู้ชายเหล่านั้น หรือที่คนที่เข้ามาชอบมาตีสนิทอะไร คุณผู้หญิงเขาไม่ได้สนใจเลย คุณผู้หญิงอะนะคะ ก็จะมีการแบบ รอคอยนะคะ เขาอยากจะอยู่นิ่งๆนะคะ คุณผู้หญิงเนี่ย อยากจะอยู่นิ่งๆแล้ว อยากจะแบบ เออ เราอยากจะอยู่เฉยๆอะ ให้ฝ่ายผู้ชายนะคะ เข้ามาหาเองบ้างนะคะ เพราะว่า เหมือนกับ ก่อนหน้านี้คุณผู้หญิงเขาเคยแบบว่า โทรหา ไลน์หา ทักแชท อะไรแบบนี้ตลอดนะ แต่เหมือนกับตอนนี้คุณผู้หญิงเขาแบบ อยากอยู่เฉยๆอะ อยากอยู่นิ่งๆ ฉันแบบไม่อยากทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้แล้วอะ ฉันอยากให้เธอเป็นคนทำ เป็นคนทำความสัมพันธ์นี้ให้ดีขึ้นนะกันนะ แล้วคำตอบไพ่ใบสุดท้ายคือว่า คุณผู้หญิงเนี้ย เขาเคยที่จะแข็งๆนะ เขาเคยที่จะแบบดูนิ่งๆนะคะ เขาเคยที่จะเห็นว่าคุณผู้ชายอ่ะ มี มีการส่องแล้วก็แอบมองคุณผู้หญิงอยู่ตลอดเวลา แต่ณตอนนี้นะคะคุณผู้ชายกำลังจะเดินเข้ามา ฝ่ายคุณผู้ชายเนอะเขาจะเดินเข้ามาหาแล้วนะคะเขาจะ มอบ ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะคะให้กับคุณผู้หญิงนะคะ โอเคนะคะสำหรับการดู ไพ่นะคะช่วงเวลานี้นะคะว่า คุณและคนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้นะคะความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรนะคะไอวี่ก็อ่านตามไพ่ประมาณนี้ค่ะ การดูคลิปวิดีโอ random ของไอวี่นะคะเป็นการดูให้คนหมู่มากเหมือนเดิมนะคะจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะโปรดอย่านำมาคิดและมาใส่ใจนะคะการดูดวงของไอวี่นะคะไม่ได้ดูให้คุณแค่คนเดียวนะคะ ก็เป็นการดูรวมๆเนาะใครจะเข้ามาดู ก็มีตรงนะคะถ้าเกิดใครตรงกันนะคะก็ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้วี่ด้วยนะคะทุกคนถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็ ทักไลน์มานะคะ ไม่ก็ inbox ในเพจมาเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอถัดไปค่ะบ๊ายบายไปเลยจ้ะ